ได้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้สองสาวแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาตอมอภิชยาค่ะ
เมอร์ซิเดสศิรพัฒน์ค่ะ
อ่ะเรื่องนี้รับบทเป็นใครยังไงบ้าง
ก็สำหรับเรื่องตะวันลาฟ้านะคะ อะตอมรับบทเป็นพี่ระฟ้าค่ะ
สำหรับเมอร์นะคะเมอร์รับบทเป็นซันค่ะแล้วก็น่าจะเห็นกันใน trailer แล้วว่ามีอีกตัวละครหนึ่งด้วยค่ะชื่อว่าจันค่ะ
อืมเรื่องนี้เป็นยังไงสำหรับสำหรับเราสองคน
เรื่องนี้เหรอคะจริงๆเนื้อเรื่องแล้วอ่ะจะเป็นเกี่ยวกับน้องสาวคนขี้อายที่ชอบพี่สาวคนสวยค่ะ
อ่า
เขาเป็นคนที่อยู่ใกล้เรามาก
อืม
ซึ่งทุกคนก็จะได้เห็นการเติบโตของความสัมพันธ์ผ่านเรื่องราวค่ะเพราะว่าสำหรับฝั่งซันแล้วเนี่ยเขาจะเหมือนแบบใช้หัวใจนำทางชีวิตทำยังไงก็ได้ให้พี่เขาหันมามองเราแต่เมื่อเราตัวละครโตขึ้นนะคะมันก็จะมีปมบางอย่างทางเลือกบางอย่างหรือปัญหาบางอย่างเข้ามาเพื่อให้ในเรื่องมันน่าตื่นเต้นขึ้น
อ๋อ อืม อ่า อ่า อืม สำหรับในตัวลาฟ้าเองนะคะ ก็จะเป็นการเลือกมากกว่าระหว่างหน้าที่ความรับผิดชอบกับหัวใจตัวเอง ก็ความจริงแล้วเราเป็นคนค่อนข้างที่จะทำอะไรตามแบบแผนมากๆ แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาเขย่าชีวิตเราให้มันแบบไม่เป็นตามแบบแผนอีกต่อไป แล้วเราก็จะรู้สึกนี่ฉันกำลังเป็นอะไรไป แล้วฉันต้องรับผิดชอบกับสิ่งนี้ยังไง
อืม
เส้นเรื่องเรื่องนี้เป็นไงคะ
เส้นเรื่องเหรอคะถ้าเป็นแบบเส้นเรื่องโดยรวมๆนะคะ
เส้นเรื่อง
ก็จะเป็นเล่าเรื่องตั้งแต่น้องยังเป็นเด็กยังอยู่มปลาย
ใช่ตัวเด็กเลย <laughs>
แล้วน้องก็จะไม่รู้ว่าเราอ่ะชอบน้องเหมือนกัน
เขาชอบ
เขาอ่ะคิดว่า เขาอ่ะคิดว่าเขาชอบเราอยู่ฝ่ายเดียว เขาก็แบบไม่กล้าเนาะ ส่วนเราก็
เขาเป็นคนปากแข็งนะคะทุกคน
เราก็ไม่บอกเหมือนกัน เราก็มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่าง เรื่องอะไรจะให้ไปบอกรักเฉยๆได้ยังไงอย่างเงี้ย
แต่เรารับบทสายลุก
<laughs> เราอุ้ยเราเป็นลุคแบบเงียบๆลุคแบบน่ารักลุคแบบขี้อาย
เขาเรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อให้พี่เขาหันมามอง
ใช่ เป็นพี่ชนกับน้องน้ำในเวอร์ชันนี้ค่ะ
การทำงานร่วมกันเป็นไงบ้างครับ
เอามือก่อนไหม
จริงๆการทำงานร่วมกันเหมือนพี่อาตอมรู้จักกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วค่ะ
อืมแล้วน่าสองปีกว่าจะสามปีแล้วค่ะ
ใช่ พอทำงานร่วมกันมาเลยรู้สึกว่าเราคุยกันง่ายมากๆแล้วก็มีอะไรก็จะแชร์กันตลอดอย่างช่วงเวิร์กช็อปเนี้ยค่ะจริงๆเราเวิร์กช็อปกันหนักมากแต่ทุกครั้งที่มันมีอะไรที่เราตั้งคำถามหรือว่ารู้สึกว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยยากจัง
อืม อืม อืม
การแบบคุยกับเขาหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็ทำให้เราผ่านช่วงเวลาที่เวิร์กช็อปนั้นมาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มันจะมีก่อนที่จะเริ่มถ่ายทำอะค่ะ จริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะรู้เรื่องนี้เลยอะหนูกับเมอร์ก็คือแบบว่าไปเรียนการแสดงด้วยกัน
อืม ใช
เพื่อที่ว่าจะให้ความรู้สึกใน
่
base พื้นฐานอะมันเป็นความรู้สึกเดียวกัน
ใช่
แล้วก็เข้าใจตัวละครแล้วก็พื้นฐานการแสดงไปพร้อมๆกันเนี่ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้เราคลิกกันมากขึ้นแล้วก็ได้ใช้พอใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้นมันก็สนิทกัน
ใช่
อืม
อืม
พอพอสวิตช์จากตัวความเป็นตัวตนของตัวเองแล้วกลายเป็นตัวละครเป็นไงฮะ
โห
อื ม อะตอมรู้สึกว่าข้างในอ่ะจริงๆมันยังเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าความรู้สึกที่ออกมามันแค่อะตอมที่เป็นดาฟ้าแล้วก็เมอร์ที่เป็นซันแล้วก็พอออกมามันก็ เหมือนสุดท้ายมันก็ต้องรู้สึกออกมาจากข้างในอยู่ดีอะค่ะตอนตอนที่เล่นก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเป็นเราแล้วก็มีบทพูดออกมาโดยที่เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้เราบอกเราเวิร์กช็อปกันเยอะมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงใช้เวลาในการเวิร์กช็อปกับมันเยอะในการ work กับมันเยอะ
เขินค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถามก่อนเวิร์กช็อปฉากอะไรคะถึงเขิน
มันต้องใช้เวลาปรับตัวแบบต่อให้เราจะสนิทกันมากแต่บางครั้งเราไม่ได้ ข้ามเส้นไปมากกว่านั้นในก่อนหน้านี้ค่ะมันก็เลยต้องใช้เวลาจูนกันนิดนึงในการแบบว่า เข้า love scene บ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้
ที่ครั้งแรกที่อยู่ใกล้กันคือแบบหนึ่งชั่วโมงเพราะหนูอยู่อย่างนี้แล้วก็
เขาเก่งมากหนูเหมือนแบบไม่เป็นไรนะพี่
เออเออแต่เมื่อกี้พี่โอ๋ขายหนักมากว่า love scene พวกคุณคือแบบโอ้
เราร้อน
เล่าร้อนมาก
ใช่ เพราะว่ามีตัวอย่างที่ดีนะคะ
ก็เรื่องนี้ก็จริงๆก็ต้องขอบคุณพี่หญิงพี่โมมากๆเลยนะคะแล้วก็จริงๆมีพี่นักเขียนด้วยที่
ใช่ค่ะ
คอยเข้ามาที่กองตลอดเลยแล้วก็คอยแบบให้คำแนะนำตลอดเลยค่ะ
อืม
อะตอมนี่ก็อาจจะหนักหน่อยเพราะว่าเป็นฝ่ายแบบลุกเขามากกว่าพี่โมก็คืออะตอมดูพี่อะตอม
เออ
อย่างนี้เลยค่ะ
ไม่ แต่ในเรื่องมันก็จะมีที่ฝั่งหนูเป็นลุกบ้าง
อ่า
ยังไงก็ต้องรอไปดูกันค่ะว่าใครจะสลับกันยังไงบ้าง
แต่มือมีความมีความดราม่าอยู่เยอะใช่ไหมตัวละครตัวเนี้ย
อืม
โหเยอะมากค่ะต่อให้ซันจะเป็นคนสดใสแค่ไหนแต่เหมือนข้างในเขาเปราะบางมากเขาก็เลยจะเก็บเรื่องทุกอย่างมาคิดอยู่คนเดียวบ่อยครั้งก็จะได้เห็นซีนที่เป็นดราม่าแล้วก็ปมปัญหาในชีวิตเขาค่อนข้างจะเยอะค่ะ
อืม อืม
อืมยากไหมสำหรับเรา
อืม
หูยสำหรับหนูเหรอคิดว่าท้าทายแต่ว่าเป็นการทำงานที่สนุกมากค่ะ
อืม
มีวันหนึ่งหนูร้องไห้ไปหกรอบ <laughs> แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยการทำเต็มที่อะค่ะ
อืม
อะตอมเรามีอะไรที่ต้อง challenge มากสำหรับบทนี้ของเรา
สำหรับอะตอมอะตอมรู้สึกว่าสิ่งที่ challenge มากๆนะคะคือการที่เราต้องนิ่งตลอดเวลาไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องนิ่งเพราะว่าลาฟาเป็นคนที่เขาเหมือนวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแต่ว่าตัดภาพมาที่ตัวอะตอมเองเนี่ยเวลาแบบเข้าซีนกับน้องใช่ไหมคะแล้วก็น้องร้องไห้หนักมากอย่างเงี้ยหนูคือมีอยู่ซีนหนึ่งหนูจำได้หนูบรึ๊บหลุดไปเลยแล้วพี่โมบอกว่าพี่เห็นนะอะตอมตอน
ใช่
cut แล้วพี่เห็นนะตอนเมื่อกี้หลุดไปแป๊บนึงแบบว่าเหมือนเหมือนแบบเราเห็นน้องร้องไห้แล้วแบบคือจะไปแล้วเราจะตามแล้วแต่ความจริงคือเราต้องแบบแข็งไม่รู้เรื่องเพราะว่าเราก็มีสิ่งที่เรายึดมั่นอยู่สำหรับในตัวของลาฟ้าเหมือนกันค่ะ
เขาตามไม่ได้
อืมแสดงว่าเราก็มีความยากทั้งคู่
อืม
ใช
ใช่แล้วก็มันจะมีที่ยากอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็น
่
ฉากแบบที่ต้องแบบมีอยู่บนเตียงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับ
อืม มี
เบื้องหลังการอ่า
นอกจากมีอยู่บนเตียงแล้วมันจะมีอย่างอื่นที่ยากด้วยค่ะแบบบางครั้งเราก็เปียกบ้างแห้งบ้าง
อ่ะต่อเลย
<laughs> มันก็เลยแบบอืม
อื ม
อ่ะกระซิบอะไรกันบอกพี่ด้วย
อาจจะเลย พี่อยากรู้พี่อยากรู้
เออ
โอเค
เออ ยังไงนะ
กระซิบกันยังไงบอกมาสิ
ยังไง
กระซิบกันเนี่ยเขาเขาหนูพูดได้เลยเหรอคะ
อ่ะการทำงานร่วมกับเพื่อนๆเป็นไงบ้าง
เอ่อเริ่มจากอะตอมก็ได้ค่ะ จริงๆเราเพื่อนๆในกองอะค่ะ ก็คือจริงๆเราก็เป็นเพื่อนที่อยู่ในวงเดียวกันที่ชื่อคอนมอสซิกนัสค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆในค่ายอีกหลายคนค่ะ ก็ เรียกได้ว่าเรารู้จักกันมาอยู่แล้ว เลยเวลาเราไปถ่ายทำหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีคุยกันมาล่วงหน้าแล้วเราก็เจอกันตอนเวิร์กช็อปอยู่แล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าหลายๆซีนมันก็ผ่านไปได้ง่าย แต่มันก็จะติดในบางส่วนที่พอเราสนิทกันมากๆใช่ไหมคะ มันจะมีความแอบขำนิดนึงพอเพื่อนเราต้องเป็นตัวละครอีกตัวนึงแล้วมันแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนแกปกติเลยอะ
ใช่บาง character คือต่างกันลิบลับเลยค่ะ
อืม
อย่างเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันเดวี่เงี้ยค่ะ <laughs> เดวี่แต่จริงๆเป็นคนร่าเริงสดใสมากแต่ในซีนเขาจะต้องเป็นคนเท่ๆแบบขี้เล่นแบบจีบตลอดเวลาแล้วด้วยความที่สนิทกันบางครั้งมันก็มีแบบเฮ้ยแกเท่ได้ด้วยเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
เออ อืม อ่ะ
ไม่ฝาก
ให้ฝากค่ะเพราะว่าจะ on air ละเร็วๆนี้
ได้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์ตะวันลาฟ้า My Only Sunshine ด้วยนะคะทุกคน on ตอนแรกวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ตอน ห้า ทุ่มค่ะ
สำหรับ uncut นะคะ สามารถดูได้ที่ iQIYI เวลาห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ YouTube Star Hunter ค่ะ ยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ คุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะเด็กๆ
ขอบคุณค่ะ
insert ก่อนนะคะ
ะ
ขอบคุณค่ะ เอา insert